เริ่มเกมครับ เสนสิริเป็นฝ่ายได้เริ่มเกม ถ่ายบอลออกมาทางริมเส้นด้านซ้ายครับของเสนสิริ อยู่ที่หน้าประตูจังหวะนี้ถึงมือผู้รักษาประตูออกบอลมา ตัดบอลไม่ดีครับมาเข้าทางของต้นกล้ามีโอกาสจังหวะนี้ต้นกล้าว่าไงไหลบอลเข้ากลางจังหวะนี้ยังเคลียร์บอลออกมาได้ครับเสนสิริ เสนสิริได้บอลตัดบอลมายังเข้าทางของต้นกล้าครับ เปิดมายังได้อยู่ครับทางริมเส้นด้านซ้าย กล้าได้บอลต้นกล้ายกบอลโด่งๆมาสวยครับจังหวะนี้ว่าไง มีโอกาสได้มงโอ้ยลูกนี้ผู้รักษาประตูรับบอลไว้ได้ครับเสนสิริ บอลสั้นๆครับฝากบอลกันขึ้นมาบริเวณกลางสนามฝากบอลมาโดนตัดบอลไว้ได้ครับ ยังได้อยู่ครับของเสนสิริเสนสิริไหลบอลให้กับเพื่อนแดนหน้าคืนหลังมาที่ผู้เล่นหมายเลขสามสิบสี่ฝากบอลเข้ากลาง จังหวะนี้ไหลบอลตามช่องเท้าสู่เท้าของเสนสิริครับไปได้สวยมีโอกาสถึงเส้นหลังเปิดมาที่หน้าประตูจังหวะนี้มีโอกาสได้เติมโอ้โห โอ้โห มีโอกาสได้จบครับแต่ยังไม่ตรงกรอบครับของเสนสิริ จะได้ตั้งเตะจากเส้นเขตประตูขึ้นมาครับของต้นกล้า ยกบอลโด่งๆขึ้นมาในแดนผู้รักษาประตูออกมาใช้หัวเล่นบอลมาเข้าทางของต้นกล้าอีกครั้งหนึ่ง บอลไม่ดีครับเป็นลูกออกต้นกล้าจะได้ทุ่มในจังหวะนี้เข้ามา ไหลบอลเข้ากลางมามีโอกาสได้สองจังหวะนี้หูยครับนี่ ผู้รักษาประตูล้ม รับบอลไว้ได้ยกบอลโด่งๆขึ้นมายังไม่ผ่านครับยังติดผู้เล่นของต้นกล้ายังได้อยู่ตัดบอลมาอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่กลางสนาม ต้นกล้าได้บอลจังหวะนี้อยู่ที่กลางสนามปั๊มบอลกันครับมองหาบอลไม่เจอยังได้อยู่ที่เสนสิริ เคลียร์บอลออกมาต้นกล้าเก็บบอลไว้ได้ที่ผู้เล่นหมายเลขสิบห้าพาบอลออกมาทางริมเส้นด้านขวาเปิดบอลไปที่หน้าประตูจังหวะนี้ จิ้มบอลออกมาได้ครับยังเก็บบอลไว้ได้ ต้นกล้าต้นกล้า ไม่ผ่านครับยังติดผู้เล่นของเสนสิริที่ผู้เล่นหมายเลขสี่ เคลียร์บอลมาไม่ดียังอยู่ที่กลางสนามเปิดบอลมาจังหวะนี้สกัดบอลออกไปครับ เป็นลูกทุ่ม ทางริมเส้นด้านขวาของ เสนสิริครับ นี่เป็นแมตช์ที่สองครับของเสนสิริเป็นแมตช์แรกของต้นกล้า แมตช์แรกนี่เสนสิริเอาชนะหนองตะเคียนมาหนองตะเคียนบีนะครับชนะหนองตะเคียนบีสามประตูต่อศูนย์เล่นกันสั้นๆฝากบอลกันสั้นๆถ่ายบอลกันขึ้นมาต่อเกมกันขึ้นมาที่เสนสิริจับบอลไม่ดี นะครับยังตามมาเก็บบอลไว้ได้ออกมาทางด้านขวา นะครับ บอลโด่งๆขึ้นมา ต้นกล้าเก็บบอลไว้ได้ฝากบอลเข้าไปยังตามมาเก็บบอลไว้ได้ครับเสนสิริออกมาทางด้านซ้ายหักบอลจังหวะนี้สวยเบิ้ลกันสองสามจังหวะครับฝากออกไป โอ้ดูการถ่ายบอลของเสนสิริครับดูแล้ว เบียดแย่งกันอยู่ได้บอลคืนหลังมาต้นกล้าได้บอลจังหวะนี้ต้นกล้าฝากบอลไปตามริมเส้น ยกบอลโอ้ต้องเคลียร์บอลออกไปครับโมงในจังหวะนี้บอลออกข้างสนามจะเป็นลูกทุ่มครับของต้นกล้า
โกบอลอยู่ข้างหน้าเขาสิเวลาเกมรับโกบอลผัวเพื่อนกระฉอกมาโกบอลจะได้เก็บได้อยู่ข้างหน้าเขา ข้างหลังฟิว
การทุ่มมาในจังหวะนี้ยังโมงออกไปอีกครั้งครับเสนสิริ
ฟิวอย่าเทมาเยอะฟิวฟิวมันมีข้างหลังอย่าเทมาเยอะสิให้ไอ้เนมเนมสามก็สองคนเองตรงนั้น
ส่วนสนามที่สองครับพีเจปากช่องกับบ้านทรายตรงนี้หาที่หนึ่งที่สองในสายนะครับทั้งสองทีมนี้เข้ารอบไปแล้ว นะครับทีมใดที่ชนะก็จะเป็นที่หนึ่งในสาย นะครับ จังหวะนี้จิ้มบอลออกไปครับเสนสิริจะได้ทุ่ม ทางริมเส้นด้านซ้ายครับ การแข่งขันหากเสมอในเวลาจะตัดสินการหาผู้ชนะด้วยการยิงลูกโทษนะครับ ทีมที่ชนะก็จะได้สามแต้มทีมที่แพ้จะไม่มีแต้มนะครับ จังหวะนี้ทุ่มมาจับบอลไม่ดีครับไปเข้า ยังเคลียร์บอลออกมาได้ครับ ผู้รักษาประตูออกมาเล่นบอลของเสนสิริในจังหวะนี้คือหลังไปที่ผู้รักษาประตู ต่อบอลกันขึ้นมาเรื่อยๆปั๊มบอลกันต้นกล้าจังหวะนี้ตัดบอลไม่ได้ ยังเคลียร์บอลออกมาครับเสนสิริฝากบอลไหลเข้ากลางออกไปด้านขวาครับ ไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลขสิบครับของต้นกล้า เปิดบอลแรงไปถึงผู้รักษาประตู นะครับ ไหลบอลเข้ากลางฝากมาที่ผู้เล่นหมายเลขสามสิบสี่คือหลังไปที่ผู้รักษาประตูอีกครั้งหนึ่งครับ ไหลบอลเข้ากลางสวยเบิ้ลบอลออกมาจังหวะนี้ทันครับ ลูกนี้ออกไปแล้วครับ ต้นกล้าจะได้ทุ่มในจังหวะนี้เข้าไปทางริมเส้นกลับขวาทุ่มโด่งๆไปที่หน้าประตูยังไม่ผ่านผู้เล่นของเสนสิริโมงสกัดเอาไว้ได้อีกครั้งหนึ่งลูกยังอยู่ที่กลางสนามเบียดแย่งปั๊มบอลกันครับ จังหวะนี้ เสนสิริครับเป็นลูกทัชบอลครับในจังหวะนี้ เสนสิริทุ่มสั้นๆฝากไปที่ผู้เล่นหมายเลขเก้าคืนหลังมาครับมาเริ่มเกมกันใหม่ จังหวะนี้ว่าไงคืนหลังไปให้กับผู้รักษาประตู เดี๋ยวบอลออกมาจังหวะนี้ออกครับเป็นลูกทุ่มของต้นกล้า ทุ่มมาจังหวะนี้ว่ายังไงมีโอกาสได้ขึ้นโหม่งเบาครับตกตัวผู้รักษาประตูเล่นสั้นๆครับฝากมา ของต้นกล้าของขออภัยครับของเสนสิริ เสนสิริเอาตัวแม็กขวางออกไปให้กับผู้เล่นหมายเลขสี่ครับเบิ้ลบอลเข้ากลางเก็บบอลมาไม่ถึงครับโดนตัดบอลไม่ได้บริเวณกลางสนาม อย่างได้อีกครั้งหนึ่งครับ ต้นกล้าพาบอลเข้าไปจิ้มบอลออกไปครับเสนสิริยังเป็นลูกทุ่มของต้นกล้า
สมาธิแตกแล้วฟิว เรียกมันเกิน ทั้งโคชเจโคชนกอะฟิวฟิวอยู่นั่นน่ะ
ต้นกล้าครับจะได้ทุ่มจังหวะนี้ทุ่มโด่งๆไม่ผ่านหัวของเสนสิริยังเบิ้ลกลับไปอีกครั้งหนึ่งลูกยัง เคลียร์บอลออกมาครับ เสนสิริพาบอลขึ้นมาทางริมเส้นด้านซ้ายโดนจิ้มบอลออกไปโดยผู้เล่นหมายเลขสิบครับเป็นลูกออก
มันกินใน ตาดอก
ในฝั่งของสนามที่สองครับโอ้ก็
เป็นไม่ได้ไงเบิ้งอาตีน
สนุกครับเป็นบอล ที่ดูแล้วเนียนตาครับของทั้งสองสนามเลยนะครับในบอลคู่นี้ นะครับ มาจังหวะนี้เปิดเร็วๆมาผู้รักษาประตูออกมาเร็วครับมงสกัดไว้ได้ต้นกล้าตามมาเก็บบอล ยกโด่งๆไปที่หน้าประตูอีกครั้งหนึ่งมีโอกาสได้ขึ้นมงครับ ลูกนี้ผู้รักษาประตูออกมารับไว้ได้ครับของเสนสิริ
หมดเก่งเลย
โอ้กันสั้นๆลำเลียงบอล เท้าสู่เท้าตามช่องเติมเกมกันขึ้นมาเรื่อยๆครับในจังหวะนี้ออกครับไม่ทัน
นี่ดูเกมรับแล้วดิถ้าเขาอยู่ข้างหลัง
เที่ยว
โด
เที่ยว
มาจังหวะนี้ยังไม่ผ่านผู้เล่นของเสนสิริอู่เปิดตัดแนวรับด้านหลังจังหวะนี้ว่าอย่างไรดึงเข้ากลางมาไหลมามีโอกาสได้สองจังหวะนี้โอ้ย เขี่ยวเสาออกไปนิดเดียวครับ ผู้เล่นหมายเลขเก้าของเสนสิริครับ ไหลบอลมาจังหวะนี้มีโอกาสได้ส่งครับแต่ไม่ตรงกรอบ ต้นกล้าเปิดโด่งๆขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทางริมเส้นด้านขวาเอาบอลลงเล่นได้ครับของต้นกล้าดึงบอลเข้ามุมตรงโดนจิ้มออกไป เป็นลูกทุ่มครับ ของต้นกล้า ทุ่มไปที่หน้าประตูครับเสนสิริยังมงเคลียร์บอลออกมาได้ยังได้อยู่ในการครอบครองเปิดตัดไปจังหวะนี้ว่ายังไงครับผู้เล่นหมายเลขสามสิบสี่จริงจังหวะนี้โอ้ย ต้องชมผู้รักษาประตูครับต้นกล้านี่ก็ตัดสินใจออกมาบังทางบอลนะครับทำให้เหลี่ยมในการยิงในมุมในการยิงมันมีน้อยครับ ไป ช่วยป้องกันเอาไว้ได้ครับเป็นลูกออกเส้นหลังสนามจะเตะจากที่มุมธงครับทางด้านทิศตะวันตกครับ เปิดโด่งๆมาอีกครั้งหนึ่งโอ้โห เฉียวเสาออกไปนิดเดียวครับ โอ้โหครับ
ไอ้เชี่ยไอ้ตัวก็ จะเชื่อสี มันแต่ตัวกันเดียว จะตั้งหัวชี
ต้นกล้าครับจะได้เปิดจังหวะนี้ขึ้นมาเปิดโด่งๆมาในแดนของเสนสิริยังมงเคลียร์ออกไปได้ครับเป็นลูกออกเส้นข้างสนาม
เวลาเขาเตะลงมาเหมือนเมื่อกี้เห็นไหมถ้าเราอยู่ข้างหน้าเขาเราเก็บได้เราก็เล่นได้เพราะฉะนั้นลงมา
เป็นลูกทุ่มครับของต้นกล้า
จังหวะนี้โกบอลต้องเก็บแล้ว
ทุ่มมาในจังหวะนี้
เอาใหม่ไม่เป็นไรพยายามลงมาพยายามลงมา
สกัดออกไปอีกครั้งครับ
เดินมาวิ่งเดิน
ฝากมายังเบียดแย่งกันอยู่ที่กลางสนาม
นั่นแหละโกบอล
จังหวะนี้ฟาวครับ ผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ของต้นกล้าไปทำฟาวผู้เล่นของเสนสิริครับหมายเลขสิบสามเสียฟาวบริเวณกลางสนาม เปิดโด่งๆมาไม่ผ่านครับยังติดผู้เล่นของต้นกล้ายังได้บอลอยู่ต้นกล้าตัดบอลไว้ได้ในจังหวะนี้ เปิดบอลยกกลับไปจังหวะนี้ว่าไงไม่มีโอกาสดึงต่อเสาต้นกล้ามีโอกาส ไม่รู้ยังไม่มีโอกาสได้จบครับยังเก็บบอลไว้ได้จิ้มบอลจังหวะนี้แรงครับเป็นลูกออกข้างสนามเสนสิริจะได้ทุ่มในจังหวะนี้เข้ามา มาครับ ขืนหลังมาที่ผู้เล่นหมายเลขสามของเสนสิริยกบอลเข้ากลางมา จังหวะนี้ผู้เล่นหมายเลขเก้าของเสนสิริทันหรือเปล่าทันครับดึงบอลมามองหาเพื่อนรอให้เพื่อนเติมปากมาที่ผู้เล่นหมายเลขสามเติมขึ้นไป ไหลบอลเข้ากลางปล่อยออกไปเลยครับทางเส้นด้านขวาถึงผู้เล่นหมายเลขสี่ไหลบอลเข้าช่องมาตามช่องตามเหลี่ยมหาจังหวะ มีโอกาสถึงมุมตรงเส้นหลังแล้วโอ้ยดูครับนี่ ยังหมุนหลบจิ้มออกไปครับ เป็นลูกทุ่มครับของเสนสิริจะได้ทุ่มจังหวะนี้เข้ามาทางริมเส้นด้านขวาทุ่มสั้นๆฝากสั้นๆมาที่ผู้เล่นหมายเลขสี่คืนหลังมาที่ผู้เล่นหมายเลขสาม ว่าอย่างไรครับจังหวะนี้ขึ้นหน้าไม่ได้ฝากคืนหลังเริ่มเกมกันใหม่ที่ผู้รักษาประตู ถ่ายบอลออกมาด้านซ้ายครับนี่เติมเกมกันขึ้นมาเรื่อยๆของเสนสิริฝากบอลไหลเข้ากลางต่อตามช่อง ไหลจังหวะนี้ ยังได้อยู่ครับออกมาถ่ายบอลมาด้านซ้ายคืนเข้ากลางเบิ้ลต่อมาจังหวะนี้โอ้ยต้องเคลียร์บอลออกไปครับต้นกล้า ผู้เล่นหมายเลขสิบนี่ตัดสินใจเคลียร์บอลออกข้างสนามออกไปยังเป็นลูกทุ่มครับของเสนสิริ จะได้ทุ่มจังหวะนี้เข้ามายกบอลออกไปทางด้านกลับขวาสวยครับอุ้ย ปั๊มบอลจังหวะนี้เป็นลูก ทัชบอลครับ จะได้เล่นที่มุมธงทางด้านทิศตะวันออกเข้ามาครับของเสนสิริ โดยผู้เล่นหมายเลขสี่ครับจะได้เปิดครับลูกนี้เข้ามาทางมุมธงทางด้านทิศตะวันออก
ใช่ไหมเออไอชอบ
เสนสิริ ยกดกโด่งขึ้นมาโมงเคลียร์มาอีกครั้งหนึ่งจังหวะนี้ว่ายังไงผู้รักษาประตูรับไม่ได้ครับแล้วจุดพลุโด่งขึ้นมาเอาบอลลงมาเข้าทางของเสนสิริอีกครั้งหนึ่งเสนสิริได้บอลปากบอลสั้นๆออกมาที่ผู้เล่นหมายเลขสี่เติมเกมกันขึ้นมาครับทางเส้นด้านขวาปากบอลก็มาไหลตามช่องจังหวะนี้เคลียร์บอลออกมาได้มาเข้าทางของผู้เล่นของเสนสิริอีกครั้งหนึ่งออกมาทางด้านขวาเนี่ยต่อตามช่องเท้าสู่เท้าครับบอลจังหวะสองจังหวะครับไหลบอลฝากมาเติมเกมกันขึ้นมาขวางออกไปให้กับเพื่อนไม่ผ่านครับยังติดผู้เล่นของต้นกล้ากับจับบอลไม่ได้ไหลมาฝากมาตามช่อง ยังสู้กันอยู่ที่กลางสนามครับนี่ยังได้บอลจิ้มมาเคลียร์บอลออกมา ต้นกล้าได้บอลในจังหวะนี้ยกโด่งๆขึ้นมาให้กับผู้เล่นหมายเลขห้า บังบอลไว้ได้ครับตัดบอลออกมาฝากบอลออกมาทางดินเส้นกลับขวา ลูกนี้ออกครับเป็นลูกทุ่ม ต้นกล้าจะได้ทุ่มจังหวะนี้เข้าไปทุ่มสั้นๆฝากมาให้กับเพื่อน ยังแย่งบอลไม่ได้ครับนี่ เสนสิริ ยกบอลถ่ายบอลออกไปทางด้านขวาให้กับเพื่อนเติมเกมรับบอลไม่ได้ครับในจังหวะนี้ผู้เล่นหมายเลขสิบหกยังทัน ฝากบอลให้กับเพื่อนหมายเลขสิบสาม คืนหลังมา เท้าสู่เท้าครับมองหาเพื่อนเติมเกมกันขึ้นไปไหลตามช่อง
ทีเดียวปั้ง กูดบอด นี่ไม่เป็นไรเอาไหมเอาไหม
จังหวะนี้ออกครับ
ตัดสินใจดีแล้วแค่นั้นแหละเพราะเราจับไม่ได้
สกอร์ยังคงศูนย์ศูนย์ครับเป็นการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับของ
ดีมากนั่นแหละ
เสนสิริออโต้แม็กกับต้นกล้าครับ
ทีเดียวไอ้ฟิวก็ได้ ดีมากนั่นแหละแค่นั้น
ฝากบอลมา
ฟิวจังหวะให้ได้ฟิว
จิ้มบอลจังหวะนี้ต้นกล้าตัดบอลเข้ามาให้กับเพื่อนหมายเลขสิบเอ็ดแต่ไม่ผ่านประการหลังของเสนสิริครับเคลียร์บอลออกไป จะเป็นลูกทุ่มครับของต้นกล้าฝากทุ่มสั้นๆมาที่ผู้เล่นหมายเลขห้าจังหวะนี้มองหาเพื่อนไม่มีตัวเติมบอลคืนหลังมาสั้นๆครับไปตามช่องออกไปด้านซ้ายเติมเกมถึงเส้นหลังจังหวะนี้วนอีกครั้งหนึ่งหาเพื่อนไม่มีตัวออกครับ เสนสิริออโต้แม็กครับจะได้ทุ่มในจังหวะนี้เข้ามาทางริมเส้นด้านขวา โดยผู้เล่นหมายเลขสี่ ทุ่มสั้นๆเบิ้ลคืนไป เสนสิริไหลตามช่องมาโดนตัดบอลไว้ได้ครับในจังหวะนี้
บอล โกบอลเอาก่อนโกบอล โกบอลเอาก่อนข้างบนเดี๋ยวนัดข้างบนก่อน
ผู้รักษาประตูครับถึงมือผู้รักษาประตูของเสนสิริ
โอเคนั่นแหละแค่นั้นเลย
เปิดบอลเข้ามากลางบอลกระจอกหนึ่งจังหวะจังหวะนี้ว่ายังไงโอ้ย
บอล
จังหวะนี้ฟาวครับ แล้วก็ได้รับใบเหลืองเลยครับนี่ผู้เล่นหมายเลขเก้าของต้นกล้าครับ ไปสะกิดข้างหลังครับผู้เล่นหมายเลขสิบหก
มีการให้ใบ
เสียฟาวล์มาดูจังหวะนี้ครับ
ดีแล้วเราไม่ได้ใบต้า พ่อเลิกเรียน ก็เสียแล้วแม่คนกา ยังไม่เลิกเรียนเด้อ
ผู้เล่นหมายเลขสิบสามครับของเสนสิริ จะได้ยิงฟรีคิก
บ่เขาบ่เขาบ่เขา บ่เขาบ่เขาบ่เขากากบ่เขากาก
ยิงอัดเข้าโอ้โหผู้รักษาประตูครับโอ้โห นี่แหละครับผู้บินเซฟออกไปได้ครับ ยังไม่เป็นประตูครับ
เล่นต่อเล่นต่อ เล่นต่อเล่นต่อ เล่นต่อเล่น
เป็นลูกเตะที่มุมธงเข้ามาครับของเสนสิริออโต้แม็ก
ตัวมันตา
เปิดโด่งโด่งมามีโอกาสได้ขึ้นโมงจังหวะนี้บอลมันดุนไม่เต็มครับ สลับออก
พ่อเซนซิลิแพ้
ข้างสนามออกไป
มันชนะหลายแล้วเนาะ อุ้ยเขาต้องโลก
เปิดมาลูกนี้เสนสิริเคลียร์บอลออกไปได้ครับยังเป็นลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับของต้นกล้า
ถ้าเบิ่งถูกนะ แค่นั้นบอกผู้ค้า เอาไว้เพื่อประตูที่ แม่น ผู้ค้ามันต้องการ
มาไม่ผ่านครับยังติดผู้เล่นของเสนสิริคืนมาที่ผู้เล่นหมายเลขขวางออกไปจังหวะนี้ว่ายังไงแหวกเกินไปครับ ผู้รักษาประตูปล่อยให้บอลออกไปแล้วจะเป็นลูกตั้งเตะจากเส้นเขตประตูขึ้นมาครับ ต้นกล้าครับ ต้นกล้าเปิดโด่งๆขึ้นมาในแดนของเสนสิริโอ้โหสกัดลูกนี้ไปเข้าทางของต้นกล้าครับต้นกล้าไม่ผ่านครับยังไปแย่งบอลไปได้เสนสิริเสนสิริบังบอลออกมาแล้วถ่ายบอลออกมาด้านซ้ายครับนี่ฝากมาที่ผู้เล่นหมายเลขสามสิบสี่ไหลต่อจังหวะนี้ ถึงเส้นหลังจังหวะนี้ออกครับ จะได้ตั้งเตะจากเส้นเขตประตูขึ้นมาครับของต้นกล้า
เย่ วอร์ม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 
กล้ายกโด่งๆขึ้นมาในแดนจับบอลไม่ดีครับมาเข้าทางของเสนสิริเสนสิริอุ้ยลูกนี้มันก็ ไปสุดจุดจังหวะตัวเองนิดนึงครับแต่ก็ยังตามไปสกัดบอลไม่ได้ครับเปิดมาในจังหวะนี้คืนหลังมา บอลตามช่องครับไหลบอลออกมา เคลียร์บอลออกมาได้ครับจะเป็นลูกทุ่มของ เสนสิริทางริมเส้นด้านซ้าย
โกบอนเคลื่อนที่โกบอนข้างในข้างในข้างใน
ตอนนี้สปอนเซอร์ในรายการครับสิทธิโชคกันหนูก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับนี่ จังหวะนี้ ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูกฟาวครับเข้าไปชาร์จผู้รักษาประตู นะครับ จะได้เปิดขึ้นมาครับ เปิดโด่งๆขึ้นมาครับ ไหลบอลออกไปทางริมเส้นด้านซ้ายจังหวะนี้จะทันหรือเปล่ายังทันครับต้นกล้า สกัดบอลออกไปครับเสนสิริออโตแม็กเป็นลูกทุ่มครับต้นกล้าจะได้ทุ่มในจังหวะนี้เข้ามาทุ่มโด่งๆเข้ามายังไม่ผ่านยังติดผู้เล่นของเสนสิริเคลียร์บอลออกมาได้ เบิ้ลบอลกลับคืนไปอีกครั้งหนึ่งอยู่ในแดนของเสนสิริเสนสิริเปิดมาไม่ผ่านครับยังติดผู้เล่นของต้นกล้าออกไปเป็นลูกทุ่มครับ แต่ได้ทุ่ม ในจังหวะนี้เข้ามาของเสนสิริทุ่มสั้นๆเข้ากลางไหลบอลเข้าไปมองหาเพื่อนออกไปด้านขวาเติมเกมขึ้นไปครับนี่ เติมเกมขึ้นไปในจังหวะนี้วนแล้วก็จิ้มออกไปครับยังเป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับของเสนสิริ กับรายการนี้ครับหนองตะเคียนแอนสิทธิโชคกันหนูครับ ครับครั้งที่สองครับกับผู้ให้การสนับสนุนครับ สิทธิโชคตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
เป้ามีมี เป้าหมายน้อย
จะได้เปิดจังหวะนี้ขึ้นมาสัญญาณนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก